เนาะทำไมมันหล่นอ่ะ เอาขึ้นใหม่ เอาขึ้นใหม่
แต่ไม่รักหนูแล้วอ่ะ
รักค่ะ
รักเก็บแต่ที่ไหนเนี่ย
รักง่ายจริงๆเหรอ โอ้ยหล่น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 ลงมาค่ะตามหลังเร็ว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 
บอยบอยบอยถ้าเป็นกบจะเรียนเป็นงู
บารถขึ้นไปตรงหน้าบ้านหนุนไป ไปข้างบนหนุนไปข้างบนเร็วๆหนุนเอารถขึ้นไป
มันตกนี่แหละ
โอ้ยเขาไม่ชอบคันเล็ก ดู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 น้องเพชรดูน้องเพชรดูน้องเพชร มาเร็ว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 
ขับเบอร์
ยกขึ้นพี่พลอยยกขึ้นมา ยายไปแล้วนะ ยกขึ้นมา ยกขึ้น เอา
ไม่เป็นละ
อ่ะ ขี่เป็นขี่ไม่เป็นยังไงล่ะ อ่ะลองขี่ไหม อ่ะไป one two three เอ้า ไหน ได้ปะ
นี่ในของก็บีบแล้ว
ดึงออกสิ ดึงออก เออ ดึงแรงๆ
ที่เรียนไม่ได้อะ
โอ้ระวังแก้วกาแฟยาย เพชร อ่ะไปฮิเสร็จแล้ว ไป เร็ว โอ้ยตื่นแต่6 โมงหุ่นพี่น้อง คือเขานอนแต่วัน อยู่นี่เขาจะนอน เที่ยงก็นอน ต้นดอกไม้ โอ้ย ต้นดอกดาวเรืองออกสั่น นะ โลนลงในนี่ในมันก็เกิดแล้วนะ มะขามแม่นค่ะ ขามสงสัยคือได้กินแห้งละกำลังเฮิมละเป็นหนังหมูละ แต่ว่าบ่มีเวลา <laughs> เด็กๆยายอยู่ไหนเนี่ย <laughs> อยู่ในห้อง นั่งกินกาแฟก็ได้ อันนี้ห้องนกดาว บ้านนกดาวนะคะ จ้าจะไปปลูกอยู่ แต่ไปปลูกไว้ไม่มีคนไปดูแลให้เนี่ยมัน มีคนหดน้ำให้ จ๊ะเอ๋ ให้เปิดไฟให้ <laughs> เป็นไง <laughs> อันนี้เป็นห้องของเล่นเขา เขาจะมาเล่นอยู่ตรงนี้แหละ นี่อะไรอะลูก
อันนี้บัวค่ะ
บัว บัวแล้วอะไรอีกคะ
ต่อไป
ต่อไป ต่อไปอะไรคะ
อันนี้คือ
อาชี้ชี้คือตัวอะไรมั่ง
โรเต็ดกะสีโรเต็ดกะเพ่ โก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  หูหู
ว้า หมูหมู
แต่ทำมือถือ ต่อไป บุตรฉันนี่เลยคะ
เป็ดค่ะ
นี่นก
เอานกเหรอลูก โอ้ขอโทษนึกว่าเป็ด ตอบไม่ถูก
แม่อันนี้เหรอ
ฮะ
เขียนอันนี้เลยใครเขียนเนี่ย
หนูก็หากระดาษเขียนสิลูก
มันไม่เห็นหน้าอย่างนี้เลยไม่เขียนก็ได้
น มีกระดาษ นี่ไงกระดาษ อ่ะ นี่ไงกระดาษ
มันไม่แต่งตัวก่อน
อ๋อแต่งตัวอีกแล้วเหรอ มีอะไรถึงจะแต่งตัวไหนยายดูสิ อันนั้นคืออะไรอ่ะ พี่พลอยยกให้ดูสิคะ
นี่คือของแม่
เอา
เต็มเต็มเต็ม
เอาของแม่เหรอ เอาใครเอาของแม่มา
ให้เอาไปของแม่มานะ
เอา
เอามาเอาติดของแม่เนาะ
เห
ใครเนี่ยใครเอาติดของแม่เนี่ยของแม่เอาติดของแม่
รอ ของเล่นจะอยู่ในห้องนี้นะคะใส่ถุงไว้ จะอยู่ในห้องนี้ ยังไม่ได้คัดว่าจะเอาไปให้ใครไหม ให้เด็กๆให้น้องเล่น เวลามีคนมากอะ
ไม่มีกุญแจเลย
<coughs> Morning ค่ะเด็กๆ ใช่แล้วครับ ขอบคุณครับ Good morning
Good morning
อะไรต่อ
อันนี้ครับ ข้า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  นั่นเคยดีถ้าลูกบอ น้ำดาวโดดโตไปเบากูคามองกับบุปัวมีเพียงแต่มัวแต่นะอีชูขาขาหางยาว
แสงเต็ม
โอเค
คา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 ตาเคยจิต
โอ้โห เก่งมาก โอ้ย
ช่างทางช้างเดือดทางหรือเปล่า ข้างในยังไม่ไปเปล่าจุกกันยาวดาวหัวจึงจะจับ
<laughs> กีตาร์ด้วยเหรอ โอเคได้ยายไปเอาทิชชู่ก่อนนะ
ดูดิหอย
อันนี้อะไรอะลูก
นี่หอย
หอยเหรอ
อันนี้ก็ อันนี้ตั๊กแตน
อ๋อ ยายนึกว่างูหอยเหรอ
ตั๊กแตน
อ๋อ ตั๊กแตน
อันนี้อบ
อ๋อ อบ
อบ หนูกลัวอบ หนูกลัวอบ พี่ แต่นี่อะไรคะ
ไหนคะ
นี่อะไร
อันนี้หน้ากากอะไรอะ ตัวอะไรอะลูก ยายไม่รู้จัก
ที่เป็นฉลาม
เหรอ โอ้โห น่ากลัว อากาศเย็นค่ะ ห้วยเตยอากาศเย็น แต่ว่าเย็นไม่เท่าไหร่นะ เย็นแบบดีๆ อ่ะ ไม่ได้หนาวบักคัก <laughs> หนูตีเลย ยายจะเต้นให้ เต็งอะไรเต็งเต็ง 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 แล้วยายจะพาเก็บวันเนี้ย ยายจะพาเก็บใส่ ยายจะพาเก็บใส่กล่องนะ มันจะได้มีทางเดินนะ อันนี้มาเล่น 3 วันแล้วนี่ มาเข้ามาในเนี้ย ตื่นแต่เช้าค่ะ
ยายแต๋น
จ๋า
ดูนี่นะ
โอ้โห ใช่เลย โอ้โห
ทำดูสิ
เอ้ย ทำเหอะ หนูทำ ยายกินกาแฟก่อนนะ เหิน เหิน เออ แต่งหน้า <laughs> อรดีน้อยแต่งหน้า
อย่าลูกค้าเถอะ อย่าลูกค้าเถอะก่อน
จ้า คนที่จะบอก อะไรเงี้ย มีไมค์ด้วยอ่ะ คน คนที่จะอยู่ มีชีวิตให้กันทุกวัน คนที่จะดูแลกัน ตราบจนวัน จากวันนี้ถึงวันสุดท้าย คือเธอใช่ไหม
นั่งลง นั่งลง
สลับกัน อ้าว คือเธอใช่ไหม
เดี๋ยวรอลูกค้าก่อน
เดี๋ยวรอลูกค้าก่อน ลูกค้าแต่งหน้าเหรอ
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเราไปไกล
เดี๋ยวยายไปเอาทิชชู่ก่อนนะ แป๊บหนึ่งนะ
เอาไปไกลๆ